สวัสดีครับวันนี้พามาดูวิธีเปลี่ยน ลูกยางปรินเตอร์ Brother นะครับ รุ่น T420 หรือว่า T220 นะครับผม หน้าตาคล้ายกันนะครับ ส่วนวันนี้เอาเครื่อง T420 นะครับมาเป็นตัวอย่างนะครับอาการก็คือเครื่องไม่ดึงกระดาษนะครับผมหรือว่าดึงกระดาษไม่ขึ้นนะครับผม มีเสียงดึงกระดาษแต่ดึงกระดาษไม่ขึ้นก็ เปลี่ยน ลูกยางดึงกระดาษได้เลยนะครับผมถ้าเจออาการนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีเปลี่ยนกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรา ถอดถาดกระดาษนะครับดึงถาดกระดาษออกเลยนะครับ ดึงถาดกระดาษออกมาเลยนะครับ มันจะ พอเรา ถอดถาดกระดาษออกแล้วนะครับมันจะนะครับ จะเห็น ถ้าเรามองส่องเข้าไปมันจะเห็นลูกยางดึงกระดาษนะครับอยู่ข้างในนะครับก็ให้เราหงายเครื่องขึ้นนะครับผม นี่ครับ นี่ครับลูกยางดึงกระดาษของเรานะครับ อันนี้ก็คือลูกยางดึงกระดาษนะครับผม วิธีเปลี่ยนง่ายๆนะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับหน้าตาลูกยางดึงกระดาษของเรานะครับ วิธีเปลี่ยนง่ายๆนะครับมันจะมีล็อกนะครับล็อกมันจะเป็น แบบนี้นะครับล็อกก้ามปู มันจะล็อกลูกยางดึงกระดาษไว้อยู่นะครับ ก็ให้เราทำการ ใช้นิ้วเรานะครับ ค่อยๆดันออกมานะครับเดี๋ยวงัดออกมานิดนึงนะครับ ค่อยๆดันนะครับค่อยๆดันลงนะครับทีละข้างนะครับ นะครับค่อยๆดันออกมานะครับ นะครับ นี่ครับพอดันออกมาแล้วจะ หลุดออกมาได้อย่างนี้เลยนะครับ เครื่อง นี่ครับก็จะ หลุดออกได้แบบนี้นะครับ พอเราถอดออกมาแล้วนะครับมันจะแยกกันแบบนี้นะครับนี่ จะแยกกันได้นะครับ คือสองข้างนี้จะใส่ข้างไหนก็ได้นะครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันหมดทั้งสองนะครับผม นะครับมันจะเป็นล็อกเห็นไหมมันจะเป็นล็อกก้ามปูอยู่เนี้ยครับ ถอดออกถอดเข้าได้นะครับเวลาถอดเวลาใส่ก็ใส่เข้าแบบนี้เวลาถอดก็ถอดออกแบบนี้นะครับทั้งสองข้างนะครับ จะเป็นล็อกก้ามปูอยู่นะครับผม ก็คือเราสั่งตัวใหม่มาตัวใหม่มันจะมาแบบนี้นะครับสองตัวแบบนี้เราก็ เอาแกนเดิมนะครับเอาแกนเดิมก็ใส่เข้าไปเลย ใส่ฝั่งในก็ได้นะครับหมุนให้เข้าล็อกนะครับหมุนหมุนหมุนนะครับพอเข้าล็อกปั๊บมันจะเข้าแบบนี้ทีนี้วิธีใส่นะครับเราก็ ใส่ดันเข้าให้ตรงล็อกนะครับ ก็ค่อยๆดันนะครับ ดันเข้าให้ตรงล็อกนะครับบีบเข้าไปเลยนะครับ ปั๊บเนี่ยครับมันก็จะเข้าแบบนี้เลยนะครับมันก็จะอยู่แบบนี้เลย นะครับมันเป็นล็อกนะครับพอเราดันเข้าไปปั๊บมันก็จะอยู่ของมันเลย โอเคครับผมง่ายๆนะครับวิธีเปลี่ยนลูกยางดึงกระดาษรุ่นนี้ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ง่ายๆนะครับผมก็ลองมาทำดูนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม ถ้าเจอก็ ไปทำดูนะครับผม อาการไม่ดึงกระดาษนะครับง่ายๆนะครับ วิธีเปลี่ยนลูกยางดึงกระดาษนะครับผม โอเคครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ